พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ ประสูติ ประสูติ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระนางสิริมหามายา พระนางสิริมหามายา พระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้าสุทโธทนะ พระราชกุมาร พระราชกุมาร พระชนนี พระชนนี สุบินนิมิต สุบินนิมิต อาสภิวาจา อาสภิวาจา อุทยานลุมพินีวัน อุทยานลุมพินีวัน วันนี้ขอเสนอสื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอนพระโพธิสัตว์ประสูติ นับย้อนไปหนึ่งพันปีก่อนการอุบัติของพระโพธิสัตว์ ทวยเทพได้ป่าวประกาศให้ชาวโลกทราบว่า อีกหนึ่งพันปีพระพุทธเจ้าจักทรงอุบัติขึ้นในโลก ใครต้องการพบศาสนาของพระองค์ จงให้ทาน รักษาศีล กระทำอุโบสถกรรม และเจริญภาวนา จงประกอบแต่กุศลกรรมทุกประการเถิด ก่อนที่จะประสูติพระโพธิสัตว์ พระนางสิริมหามายาทรงสุบินนิมิตเห็นว่า พระนางได้นอนโดยพระเศียรหนุนภูเขาหิมาลัย พระบาทก็หยั่งลงในพระสมุทร มีช้างเผือกถือดอกบัวมาหมอบถวาย แล้วหายไปในพระครรภ์ของพระองค์ ได้กราบทูลพระสุบินนิมิตให้พระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบ พระเจ้าสุทโธทนะได้เชิญโหรเข้ามาทำนาย โหรได้ทำนายว่าพระนางจะได้พระราชโอรสที่มีบุญญาธิการสูงส่ง สร้างความปลื้มปิติปราโมทย์แก่พระเจ้าสุทโธทนะและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นอันมาก ทรงจัดการบำรุงรักษาครรภ์เป็นอย่างดี มีสาวสันกำนันในถวายการดูแลเป็นพิเศษ รักษาพระนางและพระครรภ์ไม่ให้มีความบกพร่อง ตลอดระยะเวลาที่พระนางทรงครรภ์ พระโพธิสัตว์ได้ตั้งมั่นในศีลแปด ไม่ได้มีความคิดเกี่ยวข้องกับเมถุนธรรม จนทรงพระครรภ์ล้วนทศมาสคือสิบเดือนตามกำหนด พระนางได้กราบทูลลาพระเจ้าสุทโธทนะเพื่อไปเยี่ยมพระญาติที่นครเทวทหะ ได้มีการนำเสด็จเป็นขบวนใหญ่ จนบรรลุถึงอุทยานลุมพินีวันอันเป็นอุทยานที่เที่ยวเล่นสำราญของพระญาติทั้งสองฝ่าย ก่อนที่พระโพธิสัตว์จะประสูติมีปรากฏการณ์มหัศจรรย์สืบเนื่องกันมา ตั้งแต่จุติมาจากดุสิตสวรรค์ ลำดับความมหัศจรรย์มาถึงก่อนจะประสูติว่า ก่อนที่พระนางสิริมหามายาจะประสูติ ทวยเทพซึ่งมีส่วนในการอัญเชิญเสด็จพระโพธิสัตว์ จุติจากดุสิตสวรรค์ได้มาพบกันณลุมพินีวัน ได้ทำการอภิบาลรักษาพระโพธิสัตว์และพระชนนี ไม่ให้มีภัยอันตรายมาพ้องพาน ขณะที่พระนางสิริมหามายาประสูติทรงประทับยืน พระราชกุมารประสูติจากพระครรภ์โดยเอาพระบาทออก ตอนที่พระครรภ์แก่พระราชกุมารหันพระพักตร์ออกในลักษณะนั่งสมาธิ เมื่อพระชนนีมีพระประสงค์จะมองดู เป็นที่ประจักษ์แก่สายพระเนตรของพระชนนี ขณะที่ออกมาจากครรภ์พระชนนี มีธารน้ำร้อนน้ำเย็นไหลลงมาจากอากาศ มีแผ่นดินไหว แต่ไม่เกิดอันตรายแก่ใครๆ เมื่อประสูติออกมาแล้ว เทวดาก็รับพระราชกุมารจากพระครรภ์ ตั้งใจจะส่งให้คนใกล้ชิดพระนางสิริมหามายา แต่พระราชกุมารกลับประทับยืน แล้วเสด็จดำเนินไปด้วยพระบาทได้เจ็ดก้าว โดยมีดอกบัวรองรับอยู่ทุกก้าวบาท ทรงเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก เราเป็นผู้สูงสุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป จากนั้นก็กลายเป็นเด็กเล็กๆธรรมดา ก่อนหน้านั้นทุกคนในที่นั้นมองเห็นเหมือนพระองค์ดำเนินไปในอากาศ เหมือนประดับตกแต่งพระองค์ และเหมือนมีพระชนมายุสิบหกพรรษา ประทับยืน ณ ก้าวที่เจ็ด ชาวพุทธรุ่นก่อนไม่ติดใจสงสัยในตรงนี้ กลับชื่นชมที่เห็นศาสดาของตนประสูติพิเศษจากสามัญมนุษย์ ซึ่งต้องตระหนักเป็นประเด็นแรกว่า เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้าย จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะต้องเสด็จดำเนินด้วยพระบาทได้เจ็ดก้าว และเปล่งวาจาเป็นอาสภิวาจาได้ ถ้าไม่ถึงระดับนั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก เราเป็นผู้สูงสุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไปน้องๆหนูๆควรรู้ไว้ ความอัศจรรย์สำหรับคนอื่นๆ แต่เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ เหมือนการบินได้เป็นธรรมดาของนก แต่เป็นความอัศจรรย์ของสัตว์บกนั่นเอง